เป็นอีกช่องหนึ่งนะครับเมื่อก่อนก็หกระเหินเล่ร่อนด้วยกันมานะครับพี่หลวงมาไกลนะครับนะเขาเรียกว่าเราชนกลุ่มน้อยนะครับนะนะครับลุงมงคลไม่ได้ทำอะไรสุ่มสี่สุ่มห้านะนะครับก่อนที่จะออกมาเนี่ยเขาต้องนะครับปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ก่อนนะครับอย่างพี่หลวงมาไกลเขาถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับนะเพราะว่านะครับเขาเป็นเจ้าหน้าที่บ้านเจ้าหน้าที่เมืองอ่ะนะครับนะก็ต้องถามเขาก่อนนะครับนะอายุน้อยกว่าก็จริงนะครับนะ นะครับแต่ตำแหน่งหน้าที่เขามันมันมันใหญ่กว่านะครับดูหน้าตาดูหน้าบาลำเลยนะครับหน้าดำหำเสี้ยนขนาดนี้เลยกันนะครับว่า นะครับคุณสิรินะครับสิรินภานะครับนะสวัสดีนะครับขอบคุณมากนะครับสายยันนะครับ นะครับพี่หลวงมาไกลนะครับอย่าลืมนะครับอาจารย์บ้านสวนสวัสดีครับพี่หลวงมาไกลนะครับดูนะครับลุงอ่ะทุกไลฟ์นะครับกดให้ทุกคลิปนะรำคาญเสียงน้ำตกนะครับนะนะครับเออนะครับเดี๋ยวนะครับลุงมงคลจะนะครับเอามุดในน้ำเลยนะครับบอกมอกมันนะครับนะ นะ นี่เดี๋ยวนะครับจะไลฟ์นะครับปิดออกซิเจนนะครับนี่ปลาแม่งตายหมดเลยนะครับนะคุณปองศรีนะครับสวรรค์ของบากวยเริ่มจะปิดนะครับเริ่มจะปิด กับตัวมันแล้วค่ะน้องมงคลถูกต้องนะครับเห็นไหมล่ะมันคน เอฟ ซี เขาเริ่มรู้แล้วนะครับนะยิ่งนะครับเห็นนะอันนี้ยังไม่ใช่นะหลักฐานนะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่เป็นยังไม่ถึงขั้นหลักฐานนะครับนะพี่สาวบางนาสวัสดีจ้านะครับนะสวัสดีนะครับนี่ก็อย่าลืมกดติดตามนะกับสาวบางนานะครับนะมีนาไลฟ์สไตล์นะครับอังคารนะครับอ้อนะครับสวนยางพ่อหงเออนะครับสวนยางพ่อหงนะครับเป็นพ่อของกาแฟกกอกแสดงว่าสวนยางของพ่อ ของพ่อพี่กินะครับถูกต้องนะครับพระอาจารย์พลก็ชอบเสียงน้ำตกในช่องลุงมงคลนะครับเอาเลยครับตายห่านะครับนะเอานะครับแบ่งครึ่งนะครับนะแบ่งครึ่งนะครับ นี่นะครับนะโอ้นะครับคุณจีดาภาพานิชวรกิจนะครับอืมนะครับพี่มาลีปาหลานอ่าลุงกะจะลงหม้อเย็นนี้นะครับกับข้าวพอดีนะครับว่าอ่านี่นะครับนี่แหละนะครับหมอหงหมอหงนะครับหมอหงนะครับที่นี้นะครับหมอหงก็พูดตามความจริงอ่ะ นะครับหมอหงก็คงจะพูดตามความจริงนะก็คือไม่ได้สั่งนะครับคนเราเนี่ยก็จะทำอะไรเนี่ยนะจะนะครับจะเข้าสวนเขาเนี่ยนะครับจะทำอะไรมันต้องไปบอกเขาก่อนนะ นะครับมันจะต้องไปบอกเขาก่อน นะครับถึงจะ เขาจะให้ใครทำไม่รู้ไงนะครับเพราะเราไม่ได้คุกอยู่กับเขาอะนะครับยังจำเลยจู่ๆเข้าไปบอกกระตุ้นยางเอ๊ะกระตุ้นยางมันก็แปลกดีนะนะครับถ้าเขาถามนะครับถ้าสมมติว่าผู้หลักผู้ใหญ่ถามว่านะครับหมอหงได้สั่งไหมนะครับอืมนะครับไม่ได้สั่งเลยนะครับนะไม่ได้สั่งนะครับไม่ได้สั่งมันก็ผิดปกติแล้วนะนะครับโดยปกติการจะเข้าสวนยางคนอื่นเนี่ยมันต้องขอได้ต้องขออนุญาตก่อนนะนะครับต้องขออนุญาตก่อนนะครับต้องไปบอกเขาก่อนนะครับเกิดเขาบอกว่าอ๋อนะครับไม่ต้องแล้วนะครับนะเพราะว่ามันเดี๋ยวนะครับอ่า จะให้คนอื่นเขากรีดนะ จะให้คนอื่นเขาทำอย่างนี้มันก็มีนะครับนะคุณพี่มงคลก็เลยมาบ้านนะครับน้ำท่วมบ้างก็ได้ค่ะนะครับเออแบ่งเบาเสียงน้ำตกมาเผชิญนะครับปิงควายแทนค่ะเฮียเอ้ยนะครับนะลุงมงคลนะครับกลัวนะครับกลัวปิงนะครับนะไม่ว่าจะตัวเล็กตัวใหญ่นะครับแต่ไม่ว่าจะตัวเล็กตัวใหญ่เป็นโคตรกลัวเลยนะครับมันไม่รู้เป็นอะไรนะครับนะปิงเนี่ยนะนะครับลุงมงคลก็โคตรกลัวที่สุดเรื่องปิงเนี่ยนะ นะครับนี่จริงๆนะครับกาแฟกกอกกับบอกกันไลฟ์สดอยู่พอดีนะครับแกบอกว่ารอนะครับฟังที่ศาลครับนะต้องรอฟังที่ศาลนะครับเออนะครับอ๋อนะครับเป็นคุณพ่อของนะครับอ่าคุณคุณกิกาแฟกกอกนะครับนะนั่นแหละเขาคงจะพูดตามหลักความจริงนั่นแหละนะครับจำเลยมันถึงหน้าเศร้าไงนะครับมันเรื่องไม่ใช่เรื่องนะนะครับเรื่องไม่ใช่เรื่องนะครับทุกวันเนี่ยเห็นไหมนะนะครับมันก็เริ่มจะแตกแยกหนึ่งแล้วนะครับแตกแยกไม่ใช่ว่าเริ่มมาแตกแยกกันแล้วนะครับเริ่มแตกแยกกันอีกขบวนหนึ่งแล้วนะนะครับเริ่มแตกแยกกันมันก็จะไม่เหลือใครเนี่ยนะครับไอ้เตี้ยก็อย่าไปได้หวังว่าจะเหลือนะครับเดี๋ยวไม่เหลือสักคนนะครับเพราะจำเลยมันมองเห็นแล้วว่าต้องให้คนไปดูมันอย่างเดียว นะครับนะไอ้เตี้ยเนี่ยมันปัดออกหมดนะครับนะนะครับถามว่าถ้าตัดปัดไอ้เตี้ยออกแล้วเด็กที่นี่ไอ้เตี้ยมันจะคุยเรื่องอะไรล่ะ นะครับนะทีนี้เตี้ยมันจะคุยเรื่องอะไรถ้าปัดนะไอ้ไอ้ป่วยออกเนี่ยนะครับไอ้ป่วยจะคุยเรื่องอะไรล่ะมันจะไปสรรเสริญเยินยอใครนะครับกลับไปด่าจำเลยอีกไหมนะครับมันมีข้อมูลหลักฐานอะไรจะไปด่าจำเลยนะครับมันไม่ได้แล้วนะครับมันไม่มีแล้วนะครับเออแล้วทีนี้ใครจะไปเขียนเรื่องให้มันอีกล่ะกลับไปด่าจำเลยนะครับนะมันก็คงจะทะเลาะกับไอ้เตี้ยอยู่อีกพักนึงอะนะครับมันฉลาดนะครับนะ